ก็จะมากรองด้วยการใช้ Google Sheet นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแบบคนแถว A เนี่ยมีชื่อคนเนาะ มีชื่อ A ถึง L เราต้องการดูกรองว่าใครที่คะแนนน้อยกว่า เก้าสิบสี่ เนี่ย มีชื่ออะไรบ้างนะคะ ก็ให้เราเข้าไปตรงคอลัมน์ B นะคะ คอลัมน์ B เนี่ยเรากดไปทั้งคอลัมน์ แล้วก็ไปเลือกตรงจุดสามจุดตรงนี้ ให้เลือกคำว่า create filter นะคะ ตรงก็กดตรงตรง filter ตรงเนี่ยตรงจุดสามเหลี่ยมสามขีดข้างบน แล้วก็มาเลือกว่า filter by condition นะคะ ก็เลือกไปที่ข้างล่างเลยมันจะอยู่ว่า less than นะคะ less than ก็กดเข้าไปว่า less than แล้วใส่ค่าไป เก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็กดถูกตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ ก็คือชื่อตั้งแต่ F G H I J K L เนี่ย คะแนนได้ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เรียงมา ก็คือน้อยกว่า เก้าสิบสี่ มันก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่ากรองให้เห็นนะคะ ทีนี้ถ้าจะเอาออกทำยังไง ก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกดตรงนี้ จุดสามจุดแล้วก็ remove filter ก็จะออกมาเหมือนเดิมแล้ว